มาแล้วค่ะสูตรโรตีปาแยนุ่มๆ สูตรนี้นวดมือทำกินในบ้านทำกินในครอบครัวรับรองว่าอร่อยค่ะ ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มแกงปลาทูน่า น้ำจิ้มแกงมัสมั่นเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับโรสด้วยนะ ส่วนผสมก็จะมีหลักๆก็ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาว สาม ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ หนึ่งฟอง ยีสต์ หนึ่งช้อนชา นมข้นจืดอุ่น วันนี้ใช้ หนึ่ง กระป๋อง แป้งสาลี่อเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัม น้ำมันพืช โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เกลือป่นและน้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวง ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีรสลืมถ่าย ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ ยีสต์ หนึ่งช้อนชาลงไปในนมข้นจืดอุ่นตามด้วยน้ำตาลทรายขาว สาม ช้อนโต๊ะ เราจะคนส่วนผสมเพื่อที่ว่าน้ำตาลจะได้ละลาย คนเบาๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเริ่มร่อนแป้งกับผงฟู การร่อนแป้งจะทำให้แป้งโรตีของเรามีความนุ่ม มีความโปร่ง เนื้อจะไม่แน่นนะคะ เราก็จะร่อนเบาๆแบบนี้ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้โรสลืมใส่ผงฟูอาใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนชา ใส่ตอนไหนก็ได้ตอนที่เราร่อนแป้งนะคะ เมื่อเราร่อนเสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือ เกลือป่นนะ ครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าในแป้ง แล้วก็จะทำหลุมเป็นตรงตรงกลางแบบนี้ ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง จากนั้นก็ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะ ใส่หนึ่งช้อนกินข้าว อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปรี้ยว ทีนี้เรามาดูยีสต์กับน้ำตาล ถ้าเป็นฟองแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะคะคนเบาๆอีกรอบแล้วก็ค่อยๆเทส่วนผสม อ่า ไม่แนะนำให้เทรวดเดียวนะคะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้อง อ่า วันนี้รสใช้มือนะ แต่ว่าได้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ จะคลุกเคล้าประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมให้หมดเลยค่ะ เราก็จะเริ่มนวด แป้งจะมีลักษณะแฉะๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เทคนิคสำคัญในการนวดนะคะ ไม่ใช่การขยำแป้งนะ เราจะใช้อุ้งมือแบบนี้นะ โดยการผลักแป้งนะ ระหว่างที่เรานวด ถ้าเรารู้สึกว่าแป้งของเรามีความแห้ง แนะนำให้ใส่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง ค่อยๆใส่นะ เพราะว่าลักษณะของแป้งโรตีปาเยนี่จะมีความแฉะ เมื่อเรานวดได้ที่แล้ว เราก็จะเติมความนุ่มลงไปก็คือน้ำมันพืช ใช้ ห้า ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเยอะไปก็ลดลงเป็น สาม ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะเรานวดได้สักพักแล้วแป้งเข้ากันกับน้ำมันแล้ว เราก็จะพักแป้งอย่างน้อย ห้า ชั่วโมงหรือค้างคืนพลาสติกแรปหรือผ้าขาวบาง ทีนี้เรามาดูแป้งที่เรา หมักไว้นะคะ พักแป้งไว้ แป้งของเราขึ้นสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เป็นหลุมเป็นฟองอย่างดี เราก็จะมาไล่ฟองอากาศนะคะ ตะล่อมตะล่อมแป้ง แป้งจะมีความแฉะติดมือ ถ้าไม่อยากให้แป้งติดมือ อ่า แนะนำให้เพื่อนๆเอาน้ำมันทามือนะ จะมีความแฉะนุ่มๆนะคะ แสดงว่าเรานวดได้ที่แล้วค่ะ ชกชกไล่ฟองอากาศก่อนที่จะไปขึ้นรูปวันนี้เราใช้ถาดนะ ก็ใช้น้ำมันหรือว่าเนยนะ ทาทารอบๆถาด เพราะว่าแป้งตอนที่เราขึ้นรูปจะได้ไม่ติด ถาดของเรานะคะ ก่อนจะไปขึ้นก็ใส่น้ำมันอีกรอบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะแฉะๆนะคะ ต่อไปเราจะไปขึ้นรูปในถาดกันค่ะ แป้งมีความนุ่มนิ่มมาก นึกถึงสลามของเด็กๆเล่นประมาณนั้นเลยค่ะ คือนุ่มจริงๆเลยค่ะ แป้งรอบนี้ เทลงไปแล้วค่ะ แล้วก็จะนวดนวดฟาดฟาด เดี๋ยวก็จะขึ้น รูปเป็นก้อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกชั่งก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้โรสก็ใช้วิธีกะกะเอา แล้วก็ไม่ได้มีที่ตัดแป้งก็ใช้วิธีการคลึงคลึงฉีดฉีดไม่ได้สวยงามมากนะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปย่างในกระทะนะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไม่ได้สวยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา อ่า เขาเรียกอะไรอะ ประมาณนี้ รีดรีดแป้งไม่ต้องรีดให้บางมาก ถ้า อ่า อยากได้แป้งที่มีความหนานุ่มๆ แต่ถ้าที่เขาขายส่วนใหญ่ก็จะรีดบางบางเลยค่ะ แต่ว่าโรสนั้นชอบกินแบบนุ่มๆหนาๆแบบนี้ ในการย่างต้องระวังนะคะ คือต้องใช้ไฟอ่อนอย่าใช้ไฟแรง ทั้งนั้นแป้งของเราจะไม่สุกในนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้ากระทะของเพื่อนๆ อ่า ย่างแล้วติดก้นกระทะก็แนะนำให้เกลี่ยน้ำมันเล็กน้อย นี่แป้งของเราสุกแล้วเราก็จะพักไว้บนตะแกรงนะ ถ้าเราไม่พักบนตะแกรงจะทำให้เกิดไอน้ำ ถ้าไม่มีตะแกรงก็แนะนำให้รองด้วยผ้าขาวบาง ทีนี้เรามาดูเนื้อนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เนื้อโรตีมีความโปร่ง มีความนุ่ม แสดงว่าเรานวดได้ที่นะคะ สูตรนี้ กินคู่กันแบบนี้คือจะบอกว่าอร่อยทุกคนติดใจทำกินในบ้านนะ ไม่ต้องออกไปหาซื้อเลยค่ะ ทำก็ง่ายมากเลยนะคะ รสก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะ ต้องขออภัยด้วยถ้ารสอธิบายแล้วฟังแบบขัดๆนะ คือ อ่า ขอบคุณมากๆนะที่รับชมคลิปค่ะ